ในคศหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับได้มี report มาว่าสามารถกำกำจัดเชื้อ เอช ไอ วี ได้นะครับแต่ว่าในหลอดทดลองนะครับและต่อมาในคศหนึ่งเก้าเก้าเก้านี่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะซึ่งข้าราชการกรมวิทยาศาสตร์นี่ทุ่มเทเรื่องนี้มากนะฮะก็ได้
เจ้า
report เช่นเดียวกันนะฮะว่ามีฤทธิ์ในต่อมานะครับยังไม่มีการทำในในคนจนกระทั่งผมทราบจากดรยุทธมานะฮะแล้วผมได้ร่วมศึกษาด้วยเราทำมาสองปีแล้วนะฮะเพราะว่ามันมีฤทธิ์ต่อ เอช ไอ วี ในในในมนุษย์ด้วยแทนที่จะในหลอดทดลอง แต่ว่าเรา report นี่เมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้เองนะครับให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นที่ที่ได้ว่าเรา report ช้ากว่าฮ่องกงฮะฮ่องกงโดยมหาลัย Chinese Med University นะฮะของฮ่องกงเนี่ยได้ report เรื่องนี้ออกมาก่อนนะฮะว่าไอ้สามตัวเนี่ย
เจ้า
ไอ้ ไอ้ essential oil สามตัวเนี่ยสามารถที่จะระงับทำให้ ซี ดี โฟร์ เนี่ยสูงขึ้นฮะ การการที่พิสูจน์ว่า ดีในคนคือค่า ซี ดี โฟร์ สูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการ report ขึ้นครั้งแรกนะแต่เราก็ทำเราทำมีข้อมูลมีหลักฐานมีเอกสารพร้อมนะทำอย่างอย่างได้มาตรฐาน